วันข้าราชการพลเรือนนะครับนายกรัฐมนตรีท่านเน้นย้ำเลยข้าราชการต้องบริการประชาชนครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับกล่าวเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปีหกเจ็ดนะครับว่าคณะกรรมการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนกำหนดจัดกิจกรรมเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปีหกเจ็ดนะครับภายใต้หัวข้อข้าราชการยุคใหม่
ได้เวียนมาบรรจบ ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังข้าราชการพลเรือนทุกท่าน
พัฒนาประเทศไทยใส่ใจประชาชน
และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น
ขอความร่วมมือส่วนราชการและจังหวัดในการจัดกิจกรรม
ประจำปีพุทธศักราชสองพัน
ให้บริการประชาชนและกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อให้ข้าราชการตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการให้บริการประชาชนตามภารกิจของส่วนราชการครับซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคงและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนได้อย่างยั่งยืนครับนายกย้ำด้วยนะครับว่าผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจอุทิศทุ่มเทและมีความวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติหน้าที่ยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาของข้าราชการพลเรือนกล่าวคือสามารถครองตนครองคนครองงานทำให้การปฏิบัติราชการก่อเกิดผลที่เป็นคุณประโยชน์ต่อหน่วยงานประชาชนและประเทศชาติถือเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งในการรับราชการซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะรักษาคุณงามความดีไว้ให้มั่นคงและดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นต่อไปครับ